ร ยืนนาน นะจ๊ะ คำพระ วิวาทนันสุขสันนิสี รึก ชอบ ดังอารมณ์
โอกาสติสงฆ์จึงยก เอาธรรม ของท่านนารา ทิพย์ บ่จะขอกล่าวแต่ย่อ พอเป็น สังเขตสองอย่างโยมเอ๋ย ทั้งสองจึงความเทศจิตใจจอดใจนะก็ดีกายกาใจศิลปะปัญญา ก็แล้ว ให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิด นายกก็จะได้ เริ่มกับภาพวันนี้ต้องขออภัยอยู่ โยมสำหรับวันนี้โยมมีเทศมหาชาติต้องรีบวิ่งมาขึ้นธรรมาสน์นี้ก่อนธรรมาสน์ต้นเสียเปรียบเพราะว่าตอนประกอบวันนี้มีท้าวกรุงสน อมิตรดา ท่านรองผู้ว่าก็ตามท่าน ข้าราชการหน่วยงานที่ท่านเป็นเจ้าภาพลีก็จะออกในช่วงเช้าด้วยอาจารย์ครับวันนี้มาร่วมบุญกับ วัด นายกวันนี้ จะยกแหล่ให้ท่านอาจารย์ส่วนมากส่วนกระผมก็ต้องกำกับตัวละครด้วยอาจารย์ครับ ครับ
เยอะส่วนธรรมะโน้นกินเยอะ
โยม ถึงกันทศพร กันทศพรนี้ว่าด้วยเรื่องดีและเป็นที่ประทับอยู่ของพระนางผุสดีเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายว่า ธิราชเป็นจอมเจ้าแจ้งเหตุว่าผุสดีน้องเอ๋ยบัดนี้ถึงเวลาที่น้องจะได้ไปด้วยเนี่ย
ครับผม
อาการของเทวดานี่ถ้า ก็เรียกประพาสจัดหาประกาศจัด
เบื่อเบื่อตะวันมองอะไรไปก็เบื่อไปหมด
ครับ
ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์